สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องแม่ใหญ่แอ้กบ้านสวนนะคะนำต้นไม้แหย่แย้มานะคะ วันนี้จะเป็นการปลูกไม้แหย่แย้ที่ได้เพาะเอาไว้แล้วนะคะ เอามาย้ายกระถางลงการเพาะปลูกไม้แหย่แย้ขยายพันธุ์ได้โดยการตัดกิ่ง ปักชำขยายแยกหน่อเพาะจากเมล็ดนะคะ ไม้แหย่แย้เป็นไม้มงคล เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่น่าหามาปลูกไม้แหย่แย้เป็นไม้เสริมโชคนะคะ เป็นไม้เสี่ยงทายเสริมทรัพย์เสริมบารมีนะคะ ทุกคนสามารถหามาปลูกได้นะคะ ต้นไม้กำลังเจริญเติบโตสวยงาม อันนี้ต้นแม่พันธุ์นะคะ ใบไม้บ่งบอกถึงความมีโชคมีลาภนะคะ ลูกผลกำลังออกเยอะเลย ตอนนี้เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ วันนี้ที่แม่ใหญ่ประทับใจก็คือเห็นไม้แหย่แย้แตกหน่อออกมานะคะ หน่อใหญ่ๆทั้งนั้นสวยงาม
ไม้แหย่แย้ที่เพาะไว้นะคะ เนื่องจากว่าเจริญเติบโตเต็มที่และรอเวลาย้ายกระถางใหญ่นะคะ การปลูกไม้แหย่แย้ในวันนี้ก็จะมีกระถางที่ใหญ่ขึ้นมานะคะ อย่างกระถางนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกระถางนี้นะคะ ที่เคยที่เคยปลูกเอาไว้แล้ว อันนี้ย้ายมาจากกระถางเล็กๆนะคะ ตอนนี้ผลปรากฏว่าเขาแตกหน่อเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้แม่ใหญ่ก็จะเลือกเอาถุงที่ เอ่อ เขาพอดีปลูกแล้วนะคะ ก็จะมาย้ายลง ในกระถางให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ นี่ แข็งแรง รากมาเยอะแล้วนะคะเนี่ย ก็จะเลือกเอาออกมาขยายพันธุ์นะคะ ต่อไป ให้สวยขึ้นโตเร็วขึ้นนะคะนี่ ออกหน่อมาใหม่เยอะเลยสวยด้วยนะคะ ไม้แหย่แย้เป็นไม้มงคลนะ เอาไว้ปลูกเสริมทรัพย์เสริมบารมีนะคะ เอาปลูกวาง ซ้ายขวาหน้าบ้าน บางคนร้านค้าร้านขายเขาก็นิยมเอาไปปลูกวาง นะทำธุรกิจต่างๆ เดี๋ยวนี้ในโรงแรมก็เห็นนะคะ เวลาเดินไปเนี่ยตามห้างร้าน ก็ลองหามาปลูกลองดูนะคะ สำหรับดินที่ใช้ปลูกในวันนี้นะคะแม่ใหญ่ก็ใช้ดินดินหน้าเป็นหน้าดินนะคะ ผสมกับขุยมะพร้าวแล้วก็บวก ปุ๋ยคอกหนึ่งกำมือแค่นั้นเองนะคะ ไม่ต้องผสมมากปลูกใหม่แค่นี้ก็สวยงามแล้ว เหตุที่ใส่เปลือกมะพร้าวเพราะว่าเปลือกมะพร้าวจะทำให้ดินร่วนๆเลยรากก็จะเดินเร็วนะคะ สวยด้วย